ก่อนอื่นนะ เอากะลาออกก่อนก็คือเอา แล้วก็ปอกไอ้ดำๆนี้ออกนะคะ ปอกเปลือกมันออกก่อน ก่อนอื่นเราก็เอาออกหมดเรียบร้อยแล้วนะคะ เราดูขั้นตอนต่อไป นี่เลยค่ะ อุปกรณ์ในการขูด ก็คือที่ขูดชีสขูดผักผลไม้ต่างๆนะคะ เราจะเอารูปแบบไหน แบบเป็นเส้นใหญ่หน่อย หรือแบบละเอียดก็มีหลายอย่างนะคะ ลองดูซิว่า จะออกมาแบบไหน นี่เลยค่ะ นี่ อันนี้แบบเป็นเส้นอย่างนี้ โอเคนะ เพราะว่าเราไม่มีที่ขูดมาขูดกระต่ายอะกระต่ายขูดอะเราก็เอาอันนี้นะคะทำได้เหมือนกัน ชิ้นเล็กๆเนี่ยเราใช้ด้านที่เป็นรูใหญ่นะคะ อันใหญ่เลย เพราะว่ามันจะออกมาเป็นเส้นๆอย่างนี้นะคะ แล้วก็ขูดไป ง่ายไหมคะ ออกมาเป็นเส้นน่ากินเหมือนกันเลยนะ นี่ สวยงามดีกว่าไม่มีเนาะได้เยอะเลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะได้ออกมาแบบนี้นะคะ สวยงามมาก เยี่ยมไปเลยค่ะ ไม่ต้องง้อกระต่ายขูดมะพร้าวแล้ว เย้ ดี ได้ดีเหมือนกันเนาะ